ทุกคนเคยคิดกันไหม ถ้ามหาอำนาจสองฝ่ายของโลกชนกันอย่างเต็มกำลัง จะเกิดอะไรขึ้น นี่คือศึกระหว่างไบเซนไทน์กับเปอร์เซีย สงครามที่ยาวนานที่สุดครั้งหนึ่งในสมัยอดีต เมื่อยักษ์ตะวันตกปะทะยักษ์ตะวันออก สองอารยธรรมเก่าแก่ที่อ้างตัวว่าเป็นศูนย์กลางของโลก มาเริ่มกันที่จักรวรรดิไบเซนไทน์ทายาทของโรมันผู้ยิ่งใหญ่ กองทัพของไบเซนไทน์พวกเขาได้เปลี่ยนจากการพึ่งพาทหารราบแบบโรมันดั้งเดิม มาเป็นระบบอาวุธผสมที่เน้นทหารม้าคาตาเฟกซึ่งเป็นทหารม้าหุ้มเกราะส่วนอีกฝ่ายจักรวรรดิซาซาเนียนแห่งเปอร์เซีย โดยกองทัพของเปอร์เซีย พวกเขาเองก็มีทหารม้าหนักเหมือนกัน เป็นกำลังจู่โจมหลักโดยเฉพาะทหารม้าชั้นยอดที่เรียกว่าอัชวาลาน ตลอดหลายศตวรรษทั้งสองฝ่ายทำสงครามกันไม่ต่ำกว่า 10 กว่าสงครามใหญ่ แต่ศึกที่หนักที่สุดเกิดขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ 7 เมื่อจักรพรรดิเฮราคลิอุสของไบเซนไทน์ต้องเผชิญหน้ากับกษัตริย์เปอร์เซียคอสรอที่ 2 ในช่วงแรกของสงครามซาซาเนียนประสบความสำเร็จอย่างมาก พวกเขายึดครองทั้งซีเรียและเลแวนต์และในปี 614 กองทัพเปอร์เซียได้เข้ายึดกรุงเยรูซาเล็ม การพิชิตกรุงเยรูซาเล็มมีความสำคัญอย่างมากในเชิงสัญลักษณ์ต่อศาสนาคริสเตียน และสถานการณ์ของไบเซนไทน์ก็แย่เข้าไปอีกในปี 618 ซาซาเนียนพิชิตอียิปต์ได้ ซึ่งทำให้ไบเซนไทน์ต้องสูญเสียแหล่งรายได้และอาหารที่สำคัญที่สุดสถานการณ์เหมือนจะเข้าตาจน จักรพรรดิเฮราคลิอุสถึงขั้นคิดว่าจะย้ายเมืองหลวงจากคอนสแตนติโนเปิลไปยังเมืองคาเทจและเกือบจะยอมรับความพ่ายแพ้ของตนเอง แต่คลิปนี้ยังไม่จบง่ายๆ เพราะจุดแตกหักของสงครามคือยุทธการในเนวา จักรพรรดิเฮราคลิอุสนำทัพตอบโต้ด้วยการรณรงค์ทางทหารที่กล้าหาญและเหนือความคาดหมาย โดยเขาเลือกที่จะเลี่ยงการปะทะตามแนวชายแดน และบุกเข้าสู่เมืองหลวงอย่างคาเทซิฟอน จนกระทั่งเขาได้รับข่าวว่ากำลังเสริมของเปอร์เซียและแม่ทัพของเปอร์เซียกำลังเดินทางมาสมทบกองทัพทำให้เฮราคลิอุสตัดสินใจเข้าโจมตีกองกำลังเสริมของเปอร์เซีย การสู้รบดำเนินไปอย่างดุเดือดเป็นเวลาถึง 8 ชั่วโมง กองทัพเปอร์เซียสูญเสียทหารไปประมาณ 6,000 นาย อีกทั้งแม่ทัพของเปอร์เซียก็ถูกสังหารลงในศึกนี้ ยุทธการในเนวาถือเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ของไบเซนไทน์เป็นการทำลายกองกำลังรบหลักของซัสซานิดที่เหลืออยู่ และเปิดทางให้เฮราคลิอุสสามารถบุกเข้าไปอย่างกรุงคาเทซิฟอนได้ แต่ชัยชนะครั้งนี้คือชัยชนะเหนือซากปรักหักพัง ทั้งสองจักรวรรดิอ่อนแรงลงอย่างหนักกองทัพบอบช้ำ เศรษฐกิจพังพินาศประชาชนเสียชีวิตมหาศาล และเพียงไม่กี่ปีหลังจากนั้น อาหรับมุสลิมก็ลุกขึ้นมาจากทะเลทรายศึกของยักษ์สองตนจึงจบลงด้วยการเปิดทางให้ยักษ์ตนใหม่แห่งทะเลทรายขึ้นมาครองโลกแทน